สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายจะพาเพื่อนๆเที่ยวชมตลาดนัดตำบลโคกกลอยค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ตำบลโคกกลอยค่ะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวยายจะพาเพื่อนๆเที่ยวชมตลาดนัดกันเนาะ พาชมเงาะ ตลาดนัดภาคใต้จ้า เงาะสวยงามมากตลาดนัดภาคใต้
เอามาที่พวง หัวกินเนี่ยหมอหมอกินหมาเลยกันยุบเงา
เงาะโรงเรียน สวยงามมากค่ะ
มังคุด เดี๋ยวไฟหนาซื้อไว้มันหมากันนะ
พาชมตลาดนัด ตำบลโคกกลอยค่ะ ผัดหมี่แม่ค้าสวยๆเลย ชมชมผ้าชมผ้าชมผ้า ชมผ้าร้านยายเองร้านยายน้อยขายผ้า ชมตลาดนัดภาคใต้ ก็มีร้านปะท่องโก ร้านปะท่องโก น้ำเต้าหู้ ขนมปังปิ้ง น้ำชากาแฟ ชมตลาดนัด โอ้ภาคใต้ขาดไม่ได้คือทุเรียนและสะตอ ทุเรียนบ้านค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเป็นทุเรียนบ้านที่หล่นเอง หล่นแล้วก็เก็บ จากโคนต้นเนาะ เป็นทุเรียนบ้านสตอนี่สตอแกะเม็ด นี่เขาเรียกหมานตอ หมานตอ หมานตอนี่เขาจะเพาะก่อนเพาะให้ออกรากหน่อยๆค่ะ นี่เขาเรียกหมานตอค่ะหมานตอนี่สำหรับไปผัดเผ็ดเนาะ ที่เมียนก็ดอง แล้วก็สตอสดสตอเป็นฟักเลยค่ะเพื่อนๆสวยมาก ภาคใต้เราต้องคู่กับสตอ สตอสตอก็จะมีร้านหมูปิ้งด้วย ไม่ถ่ายหน้าแม่ค้าหรอกถ่ายแต่หมูสวยๆหมูปิ้งไม้ห้าบาทอยู่หน้าตลาดนัดตำบลโคกกลอย ปิ้งร้อนๆเลยค่ะ ถ่ายแต่หมูหรอกค่ะไม่ถ่ายหน้าแม่ค้า หมูปิ้งห้าบาทห้าบาทสวยๆหน้าตลาดนัดค่อยค่อยศึกษาใหม่ก่อนวันอาทิตย์ตำบลโคกกลอย น่าทานมากค่ะเพื่อนๆหอมอร่อย ถ้าเดินเข้าไปโน้นจะเป็นตลาดใหญ่ตลาดนัดวันอาทิตย์ค่ะ แล้วด้านปิด เข้ามาดูข้างในกัน นี่ค่ะอะไรนี่ก็ได้ ใครแวะมาตำบลโคกกลอยก็มาทานหมูปิ้งอร่อยอร่อยหน้าตลาดนัดโคกกลอย ทุเรียนทุเรียน คลิปนี้ยายฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายค่ะที่รับชมคลิปยายค่ะ